เมื่อ สี่จุดหก ล้านล้านปีก่อนนะคะ ก็มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นมา นั่นก็คือสิ่งที่สำคัญขึ้นต้นด้วยตัว S ค่ะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Sun เรื่องราวของคุณพระอาทิตย์นะคะ ที่เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลของเราค่ะ เราไปดูกันนะคะว่านอกจากดวงอาทิตย์แล้ว ดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนในกาแล็กซี่ แล้วกาแล็กซี่ของเราอยู่ตรงไหนในจักรวาลนะคะ เราไปติดตามได้ในหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เมื่อ สี่จุดหก ล้านล้านปีก่อนนะคะ ก็มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นมา นั่นก็คือสิ่งที่สำคัญขึ้นต้นด้วยตัว S ค่ะ มันเป็นดาวฤกษ์นะคะ ดาวฤกษ์ก็จะหมายถึง ดาวขนาดใหญ่ สามารถมีแสงด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยพลังงาน มีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะ ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ย มีดาวฤกษ์อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดวงเลยค่ะ และนี่นะคะ ก็จะเป็นชั้นค่ะเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย ล้านดวงนั้น จริงๆ พระอาทิตย์นะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่ หรือว่าไม่ได้สว่างไสวที่สุด แล้วก็ไม่ได้เก่าแก่ที่สุดนะคะ แต่ว่ามันสำคัญมากๆเลยค่ะ กับคนที่อยู่บนโลก มีเวลา แปด นาทีไหม แปด นาทีนี้นะคะ เป็นเวลาที่แสงใช้เดินทางจากดวงอาทิตย์มายังโลกค่ะ แสงอาทิตย์มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ จนพวกเราค่ะ ให้ Special Day กับดวงอาทิตย์ไป นั่นก็คือวันอาทิตย์หรือ Sunday นั่นเองค่ะ โดยความร้อนและแสงของมันนะคะ ของดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงไปทั่วระบบสุริยะจักรวาลค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะ ก็ดึงดูดดาวอื่นๆในระบบสุริยะจักรวาลด้วย gravity หรือว่าแรงโน้มถ่วงค่ะ และนี่ก็เป็นระบบสุริยะจักรวาลแบบง่ายนะคะ เด็กๆสามารถสังเกตได้ว่า ดาวในระบบสุริยะจักรวาลมีอะไรบ้างค่ะ แล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาเท่าไหร่ อย่างโลกใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ส่วน Saturn ค่ะ หมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลาเป็นหมื่นวันเลยค่ะ เมื่อเรามองพระอาทิตย์นะคะ จากดาวเนปจูนค่ะ มันอาจจะเล็กแค่นี้เลย เพราะว่าดาวเนปจูนเนี่ยอยู่ไกลมากๆ ตรงนี้นะคะก็เป็น identification card ของดวงอาทิตย์ค่ะ เป็นดาวฤกษ์แล้วก็เกิดมานานมากๆแล้ว แล้วอาศัยอยู่ที่ Milky Way ค่ะ ถ้าเกิดว่าดวงอาทิตย์มีขนาดเท่าบาสเกตบอลนะคะ โลกเนี่ยจะใหญ่เพียงเมล็ดข้าวสารเท่านั้นเอง แล้วก็หน้านี้จะบอกถึงความร้อนของดวงอาทิตย์นะคะ โดยเปรียบเทียบให้เด็กๆเห็นว่า พิซซ่าเนี่ยร้อนประมาณ เจ็ดร้อย องศาฟาเรนไฮต์ กองไฟร้อนประมาณ สองพัน องศาฟาเรนไฮต์ แต่ว่า พระอาทิตย์เนี่ยร้อนถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านฟาเรนไฮต์เลย ร้อนมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อแบบโบราณนะคะ คิดว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล และนี่นะคะก็เป็นแสงที่เราเห็นท้องฟ้านะคะในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ต่างกัน เช่น พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตกนะคะ เราเห็นแสงอาทิตย์ตอนที่ขั้วโลกเหนือหรือว่าที่ขั้วโลกใต้ก็จะแตกต่างกันด้วยสวยมากๆเลยค่ะ และนี้นะคะก็จะเป็นการเกิดสุริยุปราคาค่ะ โดยมีเงาของพระจันทร์นะคะมาบังดวงอาทิตย์ค่ะ ในจักรวาลนะคะก็จะมีชื่อของดาวเคราะห์เก๋ๆมากมายเลย อย่างเช่น Proxima Centauri Alpha Centauri A Alpha Centauri B นะคะ แต่ว่าดวงอาทิตย์มีชื่อง่ายๆค่ะ ก็คือ Sun Sun นั่นเองค่ะ แล้วดวงอาทิตย์นะคะก็คาดว่าจะส่องแสงไปอีกได้ ห้า ล้านล้านปีเลยค่ะ ข้างหลังจะเป็น คิว แอนด์ เอ นะคะ เกี่ยวกับดวงอาทิตย์ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับพระอาทิตย์ด้านหลังค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ